สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูต้นมังคุดนะครับ แต่ว่า มันเป็นมังคุดป่านะครับ ต้นมันจะเป็นยังไง นี่ครับเป็นอย่างนี้เลย ต้นจะเหมือน ไม่เหมือนนะคล้ายต้นมังคุด ประมาณ คล้าย 90% เลยครับ ทั้งใบทั้งต้นทั้งกิ่งก้านนะครับ ลูกก็เหมือนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ลูกก็เหมือนนะครับ แต่ว่าลูกมันจะไม่ สุกและไม่สีดำจะเป็นสีแดงนะครับ มังคุดป่า หน้าตาเป็นยังไงให้ดูลูกที่หล่นนะครับ นี่ เห็นไหมครับ หน้าตาเหมือนทุกอย่างแต่ว่า ลูกจะมีขนาดเล็กหน่อยนะครับ มีจุก อย่างนี้แต่ว่าลูกจะไม่สีดำมันจะเป็นสีแดงครับ ตอนสุก ส่วนเนื้อข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวมา แกะดูกันหน่อย ข้างในก็คล้ายเลยครับ มันก็จะเป็นเม็ด คล้ายๆมังคุดนะครับ กลิ่นหอมก็เหมือนนะครับ กลิ่นหอมก็เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยว ชิมรสชาติด้วยดีกว่า รสชาติก็คล้ายนะครับ แต่มันจะออก มีเปรี้ยวนิดๆ แต่ว่าหวานเยอะกว่านะครับ เป็นหวานอมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มันจะมียางด้วยนะครับ หวานอมเปรี้ยวแล้วก็เม็ดจะใหญ่นะครับ มีเนื้อนิดเดียว เนื้อมีแค่นี้ มีเนื้อนิดเดียวครับ เนี่ย กดไปก็ถึงเนื้อแล้ว รสชาติคล้ายครับ คล้ายมังคุด หวานนำแล้วก็เปรี้ยวนิดๆ ก็เป็นผลไม้ ที่ สัตว์ก็มาชอบกินเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มีลูกหล่นเยอะๆเลย นะครับ เป็นมังคุดป่านะครับ ซึ่ง ก็คล้ายๆกับมังคุด ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ แต่ว่าผิดกันเป็นแค่สีสันนะครับ โอเคครับ เผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะได้เห็นมังคุดป่านะครับ จะเป็นอย่างนี้ ต้นมันจะสูงใหญ่มาก เอาครับ พุ่มใหญ่ไปเลยนะครับ โอเคครับผม โอเคแล้วพบกันครับ